นางเรวดีสุทธินุ่นรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงร่วมพิธีเปิดโครงการขยายผลการส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์ขององค์กรในภาคอุตสาหกรรมระยะที่ 5 พร้อมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจำนวน 41 แห่งภายใต้การสนับสนุนขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.ณ ห้องบุษราคัมบอลรูมโรงแรมอาวานีเอเทรียมกรุงเทพเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2559 รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่าการไฟฟ้านครหลวงเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญในเรื่องการช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดดังเห็นได้จากการมุ่งดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมเช่นการนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้า EV Car มาใช้ในกิจกรรมต่างๆทั้งภายในและภายนอกองค์กรการดำเนินโครงการหลังคาผลิตพลังงานสะอาด Solar Rooftop โครงการกฟน.รักต้นไม้โครงการป่าชายเลนพิทักษ์นครหลวงโครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคารเป็นต้นซึ่งโครงการในครั้งนี้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมลงนามจำนวน 41 แห่งแบ่งเป็นประเภทอุตสาหกรรมระบบสายส่งไฟฟ้าประเภทอุตสาหกรรมอาหารประเภทอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ประเภทอุตสาหกรรมปิโตรเคมีประเภทอุตสาหกรรมผู้ผลิตไฟฟ้าประเภทอุตสาหกรรมโรงกลั่นประเภทอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนประเภทอุตสาหกรรมผู้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้า ประเภทอุตสาหกรรมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งหน่วยงานทั้ง 41 แห่งนั้นจะต้องวิเคราะห์แหล่งการเกิดก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆภายในหน่วยงานเพื่อร่วมกันวางเป้าหมายและหาแนวทางในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาพรวมระดับประเทศต่อไป